แบงค์หนึ่งร้อยบาทที่ระลึก ราคาสูงถึง ห้าพัน บาท เป็นแบบไหนเราไปหาความจริงกันไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่านะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับส่วนใครที่เข้ามาเจอแล้วเลื่อนผ่านแล้วเจอคลิปผมแล้วไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะฮะผมไม่ถูกใจก็ ก็ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับถ้าหากผมทำคลิปแล้ว ไม่สามารถทำให้ใครหลายๆคนต้องถูกใจได้นะครับผมก็ไปทำให้แบบ ถูกใจทั้งคนทั้งประเทศก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับเข้าเรื่องนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบนะฮะ ราคาสูงถึง ห้าพัน บาท เป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูกันไป โอเคนะครับเราเอาเรื่องของราคาปกติก่อนไหมครับปกติก็ยังไม่เกินหน้าธนบัตรนะครับผมเอาจริงๆอะยังไม่มีราคานะครับถ้าเป็นแบงก์ปกตินะครับ แต่ช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ๆก็ว่ากันว่าฟอยล์เห็นฟอยล์ตรงนี้ไหมครับ คือเอาเรื่องของราคาปกตินะปกติยังไม่มีราคานะครับส่วนที่มีราคา ห้าพัน บาทเห็นเขาว่ากันว่าฟอยล์ตรงนี้นะครับสังเกตฟอยล์นะฮะ ก็ร้านใหญ่ๆช่องใหญ่ๆว่ากันว่าถ้าหากไม่มีฟอยล์เขาว่ากันว่า ห้าพัน บาท จริงหรือผมก็ว่า <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเขาว่าจริงก็คงจะจริงนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมแต่ใครว่าจริงก็ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจริงไม่จริงนะครับผมสำหรับ ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ถ้าหากอาจจะมีแบบต้องเป็นตัวอย่างหรือว่าเนื้อกงเนื้อเกินมาก็อาจจะจริงส่วนแบบนี้ผมว่าน่าจะยังไม่มีราคานะฮะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ บางคนเห็นแบบบางทีแบบเห็นบางคนไปซื้อแบบเออช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ๆเขาประกาศรับซื้อแบบเป็นหมื่นบ้างเป็นพันบ้างปกติยังไม่มีราคาเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของแบงก์กันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องจำนวนการผลิตเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมผมแค่มาพูดในอ่าผมก็มาพูดถึงแค่เรื่องราคานะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับผมราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทครับปกตินะครับผมสำหรับธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบนะครับผมก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคนะครับ อ่าถ้าเป็นปกติยังไม่มีราคานะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับช่องนี้เราจะมาพูดแต่ความจริงนะครับว่า ในกลุ่มเขาซื้อขายกันเท่านั้นเท่านี้ราคามันจริงไหมความเป็นจริงไหมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกคนเลยนะฮะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเข้ามากด Subscribe ให้ผมทุกๆคนเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับผมบาย